สวัสดีครับทุกๆคน อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในคลิปที่ผมเอามาดองเหมือนกันนะนะ ก็น่าจะได้เห็นหนึ่งในเจ็ดวันที่ผมไปเที่ยวนั่นแหละ โอเค ซึ่งวันเนี้ยก็จะมาในอะไรที่แปลกๆนิดนึงนะ ซึ่งก็ อาจจะน่าเสียดายนิดหน่อยสำหรับผม เพราะว่าผมอยากเล่นซิลเวสตานะ แล้วก็ไม่มี plan ที่จะขึ้นไป ห้าพันห้าร้อย แล้ว ผมก็เลยจะเล่นทีมอะไรก็ได้ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าผมจะเล่นเนียฮะ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าเนียตัวนี้เป็นอะไร คำตอบก็คือเป็นเซตเข้าเป้า ก็เป็นเซตหมอผีที่ผมพูดถึงมาตั้งเนิ่นนานนั่นแหละ โอกาสอัตราปรับใช้ก็คือโอกาสออก skill เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นเซตมั่วเลย มั่วเลยแบบมั่วเลยจริงๆ เพราะว่าดูนะ อันนี้คือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ อันนี้คือ เอช พี แบบไม่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นบล็อก อันนี้เป็นพลังป้องกัน สรุปง่ายๆคือผมใส่อะไรก็ได้ แล้วก็เอามาแค่ออก skill เนี้ย skill เดียว แล้วก็จบเลย โอเคไหม แหวนเนี่ยผมใส่เป็นแหวนต่อยแล้วใบ โอเค ก็แต่ว่า status มันออกมาสูงกว่าที่ผมคิดไปเยอะนะ สงสัยเพราะมัน ซี สองด้วยละมั้ง ไม่ได้อัพ skill เลยเลย ของไม่ได้เปลี่ยนมากมาย กดให้ดูแบบไวๆ ให้ดู status แล้วกันนะ โอเค ทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณเท่านี้ เออผมยังไม่ได้ดูเลยยูชินเต็ม speed เท่าไหร่วะ อ๋อหกสิบห้าเนาะ โอเค ก็ทั้งหมดประมาณเท่านี้เลยจริงๆนะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ผมแค่จะมาเล่นให้ดูว่าเนียเป็นยังไง ผมเจอมาบ่อยแล้วไอทีม ซี ซี เนียเนี่ย แป๊บนึงนะ ขอขยับตำแหน่งตัวละครก่อน โอเค เป็นประมาณนี้ก็ได้มั้งอึ๊บ เออ ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าออก skill อะไรก่อนบ้าง คือ skill เนี่ย ผมเองก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันว่าออก skill อะไรก่อนมันจะดี แต่ผมออก skill แบบนี้ก็คือเป็นเนียก่อน แล้วก็ตามด้วยยอนฮี แล้วค่อยตามด้วยลินเนาะ ก็มาถึงเนียผมก็ทืบไปเพิ่ม cooldown ฝั่งเขาไว้ได้ไปสี่ตัว ตีไปอีกทีนึง โดนฝั่งเขา stun คืนมา เอา stun ผมไม่ได้อีกสามตัวแบบนี้ เนียผมออก skill ข้างล่างเลย แล้วช็อตของฝั่งเขาไปหมดทีมเลยห้าตัว เอาแบบนี้ใส่ skill ฟรีอีสปอร์ต โอ้โห ฟรีแบบ
時の砂に
ฟรีสาม skill อะ
飲まれなさい。
คือฝั่งเขานี่แทบจะแบบไม่ได้เล่น แล้วมาถึงหนำเลียบผมหลุดออกมาแล้วปล่อยสายฟ้าช็อตหนำเลียบฝั่งเขาตายไปอีกไง แล้วเขาออกมาเป็นโควิดไงจังหวะแบบนี้ ป้างมามีใครติดโควิดหรือเปล่าน่าจะติดไปเยอะอยู่แต่ช่างมันแล้วหนำเลียบซ้ำอีกจังหวะหนึ่งเรียบร้อยติด stun กันแบบไม่ได้เล่น แล้วยอนฮีฝั่งเขาทุ่มมาจังหวะนี้ฮะน่าจะได้ damage เยอะอยู่ โอเคแล้วได้ damage เยอะจริงฆ่าลินฝั่งผมไปเลยลินฝั่งผมก็เกิดใหม่ลินฝั่งเขาก็เกิดใหม่ และยอนฮีของฝั่งผมไม่ยอมฮะมันทุ่มมาก็ทุ่มกลับ แล้วหลับฝั่งเขาไม่ได้แล้วลินฝั่งเขาออกง่ำมาแบบนี้ฆ่าฝั่งผมไม่ได้ฮะแล้วเขาซีเยอะมากด้วยนะก็คือ reset skill แล้วลินฝั่งผมยิง beam มาจังหวะนี้คือติดเอ๋อกันไปทั่วหน้าอย่างนี้ก็คือตีเบาแน่นอน แล้วยิงคืนมาโอ้โหมันแรงมากเลยทีเดียวตายเดี๋ยวก่อน โอเคไม่เป็นไร เมื่อกี้พลังแห่งเนียยังไม่ได้สำแดงเดชเท่าไหร่ คืออัพ skill หรือไม่อัพ skill เนี่ย skill ข้างบนเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยนะของเนียโอ้โหแล้วผมได้เริ่มก่อนแต่ว่าเจอฝั่งเขาเป็นทีมอึดแบบนี้ผมแทบสิ้นใจ แย่แล้วทุกคนแล้วโดน stun มาด้วยโอ้โหเขา stun ได้สี่ตัวเขาทำได้ยังไงวะ ในเมื่อเปอร์เซ็นต์ stun ของตัวละครเขาอ่ะมัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย skill ของเนียผมอ่ะมันตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะยัง stun ได้ไม่เยอะเท่าเขาเลยยังเพิ่ม cooldown ได้ไม่เยอะเท่าเขาเลยต้องพูดอย่างนี้เอ้ยแต่ว่าผมยิงตัว heal ของเขาเด้งไปก่อนแล้วว่ะทุกคน แล้วฝั่งเขาเลตโตมาจังหวะแบบนี้ปึ้งเข้าไปติดไฟกันมากมายแล้วฝั่งทั้งฝั่งผมและฝั่งเขาไม่มี skill ให้ออกทั้งคู่นะแล้วฝั่งเขาตื่นขึ้นมาก่อนเป็นพี่ดีนะพี่ดีใส่ skill ไปเรียบร้อยวาสนาผมใส่ skill ไปแช่แข็งพี่ดีไปได้อย่างนี้เหลือแค่ skill ของน็อกแล้วฮะให้ออกเรียบร้อยน็อกปัดมาจังหวะแบบนี้ติด dead ไปหรือเปล่าแล้วติด dead ไปที่ส่วนของเนียฮะแล้วหนำเรือผมออก skill บนช็อตไปแล้วช็อตฝั่งเขาไปได้อีกสามคนแล้วฝั่งเขาตอนนี้เหลือแค่ skill ของลุกแล้วลุกเขาจะปา skill หรือเปล่าแล้วปา skill ข้างล่างมาแทงเข้าไปที่เนียผมลุกเขาเกินสองดาวนะไม่งั้นก็ขี้ร้อยแล้วผมใส่ skill ข้างบนแบบนี้ก็คือฝั่งเขาไม่มี skill อะไรจะออกแล้วแน่นอนนอกจากอันเนี้ยยกโล่เนี่ยก็คือเป็น skill เดียวที่ออกได้ โอ้โหแล้วตีกันมาปอแปะแล้วหนำเลียผมใส่ skill ข้างล่างอีกช็อตเขาไปอีกแต่ว่าเขาไม่ติดช็อตนะเจ๊ผมฝั่งเขาไม่มี skill ให้ออกฮะแล้วก็ก็คือฝั่งเขาไม่มี skill ให้ออกเลยดิตอนนี้สักอันแล้ววาสนาผมใส่ skill ซ้ำอีกเรียบร้อยเพิ่ม cooldown ของไอ้นี่อีกก็คือไม่มี skill ให้ออกซ้ำสามแล้วพี่ดียกโล่ขึ้นแบบนี้เชื่อมเลือดไปก่อนสำหรับทุกคนแล้วผมเหลือแค่ skill ของลินแล้วแบบนี้ลินก็ออกแล้วก็ลบ buff ของพี่ดีทิ้งไปเลยพี่ดีอดเชื่อมแล้วฮะแบบนี้แล้วก็ตีไปอีกหนึ่งปอแปะแล้วแน่นอนว่าเป็นน็อกที่ยกโล่ขึ้นมาก่อน แบบนี้ฝั่งผมยอนฮีได้ออก skill นะเนี่ยแล้วได้ออก skill รอบที่สองผมเพิ่งเคยเห็นยอนฮีฝั่งตัวเองใส่ skill สองรอบเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วใส่ skill ไปจังหวะนี้น็อกเขายังมี skill ให้เหลืออยู่ออกมาเรียบร้อยฆ่ายอนฮีฝั่งผมทิ้งไปฝั่งผมแทบจะไม่มี skill ให้เหลือออกแล้วเหลือออกของวานเนซ่า
飲まれなさい。
วาสนาก็แข็งไปทำ damage ไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะไม่ปลุกฝ่าตูให้ตื่นฝั่งเขาก็ตีมาอีกปอแปะแล้วยูชินผมแน่นอนว่าใส่ skill ข้างบนไปอีกแล้วช็อตไปได้หรือเปล่าแล้วช็อตไปไม่ได้ฮะแต่ว่าทำให้ฝ่าตูตายไปได้เลยไม่จำเป็นต้องช็อตแล้ววาสนาผมโดนแทงไปจังหวะนี้แต่พี่ดี้ยังคงติดสับสนอยู่อย่างนี้คงไม่ติดสถานะอะไรแล้วฝั่งผม skill สับสนของลิน cooldown กลับมาแล้วฮะปล่อยสับสนใส่เขาไปอีกรอบนึงแล้วตีไปอย่างนี้ฝั่งเขาไม่มี skill ให้ออกฝั่งผมตอนนี้ก็ไม่มี skill ให้ออกสองฝั่งตอนนี้ตีเสมอกันแล้วฮะเหลือแค่การโจมตีปกติสู้กันแต่เหมือนว่าฝั่งผม skill cooldown มันจะกลับมาก่อนฮะแล้วปั่นไปจังหวะนี้ตายไปอีกแล้วเพิ่ม cooldown ได้ไปอีก ฝั่งเขาจังหวะนี้เหลือแค่ยืนแทงไปเรื่อยๆแล้วฮะเหมือนกับฝั่งผมเลยนั่นแหละจริงๆแล้ว เฮ้ยแล้วทำไมฝั่งผมมันเหมือนมี skill กลับมาเรื่อยๆจังวะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้กำลังตีกันอยู่เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีกว่าถ้าเกิดเวลาหมดก่อนที่ฝั่งผมจะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดแบบมันเวลาหมดใช่ไหมมันก็จะวัดกันที่ว่าใครไอ้นี่ละใครเลือดเยอะกว่าซึ่งฝั่งผมตอนนี้เหลืออยู่สองตัวนะก็จะมีโอกาสเลือดเยอะกว่าเขาอยู่นิดนึงถ้าไม่นับว่าเขาใส่ skill นี้แล้วทำให้ผมติด dead มาได้นะเรียบร้อยฮะแล้วลินฝั่งผมติด dead แบบนี้แล้วลินฝั่งผมน่าจะไม่มีเกิดใหม่แล้วหรือเปล่าฮะอย่างนี้ก็คือเสียเปรียบแล้วนะตีไปก็ต้องหวังว่าเขาจะตายแทนแล้วแบบนี้แล้วฝั่งเขาติดใบเป็นหนึ่งจังหวะทำให้เขาไม่ได้ใส่ skill ฮะแล้วโดนใส่ skill ไปจังหวะนี้ก็คือติดแข็งอีกต่างหากแล้วลินผมตายแล้วแล้วเหลือตีแค่สองคนปอแปะแต่ว่าวาสนาทำได้โอ้โห โอ้โหเยี่ยมมากน้องน้องน้องที่ยังไม่ทำอะไรเลยแป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอออกไปแก้ skill แป๊บ เฮ้ยทุกคนผมลืมตอนแรกผมกะจะเปลี่ยนของของชื่ออะไรนะ ของในส่วนของเมลคีแล้วเอามาลงแต่ว่าไม่มีเงินเปลี่ยนของไม่ได้โอเคต้องเล่นทีมนี้ไปก่อน อะโถเอ้ย พระเจ้า ช่วยกล้วยหมูทอด เอ่อถ้าอย่างนั้นเราออกไป skill ของเนียเลยไหมช็อตห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนผมออก skill ของเนียสองอันมาเลยแล้วกันนะกระทืบก่อนแล้วช็อตแล้วตามด้วยพุ่มเลย หรือว่าจะกระทืบกระทืบพุ่มแล้วช็อตดีวะกระทืบพุ่มแล้วช็อตแล้วกันเอา damage สักนิดนึงไอ้อะไม่เอาอีกช่างใจอีกเป็นกระทืบช็อตพุ่มแล้วกันทุกคน อย่าหาว่าผมช่างใจเลยไม่เคยเล่นทีมซีซีมาก่อนเหมือนกันว่ะ เคยเล่นแค่ในคลิปช็อตนะแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรด้วยนะ โอเคมาฝั่งเราได้เริ่มก่อนอยู่แล้วเพราะฝั่งเราไม่เอาเลยนอกจาก speed เนียกระโดดไปกระทืบจังหวะนี้เพิ่ม cooldown ไปได้ตัวเดียวเฮ้ยอะไรอะทำไมมันไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้แล้วแต่ว่าหลับฝั่งเขาไปได้นะสวยอยู่แล้วโดนอ้าวโดนพ่อแทโอปัดมาทีเดียวตายไปสองคนแบบนี้โคตรเสียเปรียบแล้วยัด skill ไปเรียบร้อยฆ่าแทโอไปได้จังหวะแบบนี้ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันแล้ววานเนซ่าตีไปไอ้โควิดยังไม่ตายฝั่งเขาไอรินปาหอกมาช็อตฝั่งผมไม่ได้อีกหนึ่งคนตีไปอย่างนี้มีคนตายหนึ่งคนแล้วใส่ skill เอ๋อไปทุกคนต่อจากนี้จะติดเอ๋อไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วใส่ skill ช็อตแบบนี้ไม่ติดแน่นอนฮะแต่ว่าตีกลับคืนไปปอแปะแล้ววาสนาใส่ skill ข้างบนแบบนี้นะแข็งน่าชนะเลยไม่แข็งฮะแต่ว่าตีไปไอรีนติดใบพ่อติดเอ๋อเอ้าแล้วพ่ออย่างนี้มีแค่ skill เดียวนะ เอ้ยไม่ใช่ skill เดียวมีแค่คิดเดียวที่จะโดน damage ฝั่งผมอ้าวเรียบร้อยแต่ก็โดนไงก็ตายไงแล้วก็แน่นอนว่าฝั่งผมยิงไหมเรียบร้อยเก็บได้แน่นอน skill ข้างล่างของลินนี่เหมือนจะไม่มี damage นะแต่ว่าพอตีตีไปสักพักหนึ่งก็ฆ่าคนได้อยู่เหมือนกัน หรือเพราะว่าส่วนหนึ่งของของฝั่งผมมันเป็นทีม full เวทด้วยมั้งมันเลยแบบมี damage ขึ้นมานิดนึงมาเนียผมใส่ skill อีกแล้วโดดไปกระทืบฝั่งเขาก่อนแล้วเพิ่ม cooldown ฝั่งเขาได้ ห้าตัว นี่แหละคือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ในเนียแล้วยิงช็อตไปได้อีกสองแล้วแน่นอนว่าฝั่งของเนียที่ได้เปิดก่อนแบบนี้ทุกคนคือมันได้ใส่ก่อนสาม skill เว้ย เนี่ยใส่ก่อนสาม skill ฝั่งเขาตายหมดห้าตัวละเขายังไม่ได้เริ่มเล่นตาแรกเป็นไงทุกคน ตัวละคร แล้วตีมาจังหวะนี้ผมไม่ติดช็อตด้วยนะแล้วต่อยไปที่พ่อแล้วโอ้โหแล้วลิ้นออก skill เหมือนรู้จังหวะพ่อตายคืนชีพมาร่างซอมบี้ปุ๊บตายซ้ำอีกรอบนึงกันทีแล้วแม่ไอรินคนเดียวช็อตได้ห้าตัวแบบนี้ก็ยังแบกไม่ได้เลยมั้งเนี่ยแล้วโดนแน่นอนว่าฝั่งผมตีตับตีติดแล้วก็ตับแล้วก็หลับไป ลิ้นเป็นอะไรก่อนตีตับอยู่นั่นน่ะเฮ้ยผมจะขึ้นไปห้าพันห้าอีกแล้วว่ะด้วยทีม full ซี ซีว่ะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแล้วเริ่มมาถึงแบบนี้ฝั่งผมไม่เริ่มก่อนแน่นอนว่าเป็นน้องเนียกระโดดไป คือย่ำกับหม่อมแล้วช็อตฝั่งเขาไปได้เกือบหมดโอ้โห แล้วฝั่งเขาปามาจังหวะแบบนี้ช็อตฝั่งผมไม่ได้อีกสองคนไม่เป็นไรนะเพราะผมทุ่มละ นี่ไงช็อตไปได้สามด้วยว่ะไม่ใช่สอง เออแล้วเขาเกิดใหม่ยับยับ เกิดใหม่มาสามคนนะก็คือเมื่อกี้ตายสามเลยสยองขวัญจัด โอ้โหแล้วตีฝั่งผมมาแบบนี้ฝั่งผมไม่มี skill ให้ออกแล้วนะนอกจากไอ้นี่เป็น skill สุดท้ายของทีมที่ออกได้ แล้วน้องฝ้ายเขาใส่ skill มาเจาะก่อนแล้วก็เผาไหม้นะจังหวะแบบนี้แล้วเนียผมใส่ skill ล่างไปไงช็อตไปได้อีกสามคนเลยโอ้โหเนี่ย
時の海へと
นี่พูดจริงวะเนี่ย
消えなさい。
skill มันโอกาสติดมันโหดขนาดนั้นเลยวะ
砂漠の嵐。
ผมเล่นมานี่ผมไม่เคยรู้เลยนะว่าเนียมันโอกาสมันแบบเวอร์ขนาดนั้นอะ โอ้โหแล้วนี่คือผมได้ใส่ skill ฟรีอีกแล้วฮะเรียบร้อยแล้วฆ่าหมดเลยเฮ้ยเนีย
僕らは
ของดีวะนี่ เอ้าแล้วเราอยู่ดีกลับมาติด ห้าพันห้าร้อย อีกครั้งหนึ่งชนะต่อเนื่องสี่ตา จากพลังแห่งเนียโดดกระทืบไม่ทำอะไรเลย status อื่นโคตรกากนอกจาก speed เดี๋ยวก่อนแล้วโดดไปกระทืบอีกทีหนึ่งเพิ่ม cooldown ป่าตูไม่ได้สี่ตัวเหลือแค่ไพ่คนเดียวที่ออก skill ได้แล้วติดเอ๋อพอดีด้วยอย่างนี้ถอย skill มาแทบไม่เกิดอะไรขึ้นโอ้โห แล้วแน่นอนว่าเนียผมใส่ skill ซ้ำแล้วช็อตไม่ได้อีกไหมไม่ช็อตว่ะทุกคน อ๋อการอัปเกรด skill เนียมันดีอย่างนี้นี่เองทำให้ฝ่าตูมันโดน cooldown นานขึ้นใช่ไหมมันจะได้แบบโอกาสออกสาม skill ชัวร์ๆแล้วผมทุ่มไปจังหวะนี้เรียบร้อยเก็บแทโอได้ไพ่เกิดมาใหม่ แล้วโดนตีมาอีกสองปอบแปะฝั่งฝ่าตูโดนปลดล็อกใส่ skill ได้หมดแล้วใส่ skill ช็อตไปที่ลินผมก่อนเอาไม่ได้ช็อตแล้วฮะลินตายเกิดใหม่เลยแล้วตีไปอีกทีหนึ่งมีคนตายแบบนี้ลินออก skill ข้างล่างมาง่ำแทโอหายแล้วหายไปอีกสองคนด้วยไอลินเกิดมาใหม่ไพ่ออก skill บนแบบนี้จิ้มโดนใครคนนั้นน่าจะตายเอาจิ้มไปโดนตัววาสนาหรือไม่ก็เป็นในส่วนของยูชินนะไม่มีใครเลื่อนรถเลยแล้วยูชินผมออก skill ล่างมาจังหวะนี้ช็อตไปอีกสองเป้าเอาเขาไม่ได้ขยับโดนตีหลับกันอีกหลับหลับตื่นตื่นแล้วฮะโดนตี stun อีกแล้วยูชินผมใส่ skill ข้างบนไปซ้ำอีกโอ้โหติดหนำเลียบติดทุกอย่างโดนตีตาย
僕らは無敵さ。
เฮ้ย อันนี้ผมอึ้งจริงนี่อึ้งมากด้วยเรื่องที่แบบโบมันโหดขนาดนี้ เดี๋ยวก่อน
決断の時が来たわね。
แล้วฝั่งผมได้เริ่มก่อนแล้วฮะเพราะว่าทำมาจาก speed อย่างที่บอกแล้วโดดไปกัดฮือเพิ่ม cooldown ฝั่งเขาไปได้เกือบหมดเหลือแค่ลินคนเดียวแล้วลินฝั่งเขาโดนตีติดเอ๋อพอดีอย่างนี้สาดเอ๋อคืนมาฝั่งฝั่งผมไม่ได้เลยฮะแล้วตีไปติดช็อตใส่วาสนาด้วยตีธรรมดานะแล้วยิงช็อตไปจังหวะนี้ช็อตใครไม่ได้เลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะไม่เป็นไรนะเพราะว่าแทโอปัด skill ข้างล่างมาจังหวะนี้อาจจะมีเจ็บๆคันๆกันเล็กน้อยแต่ว่ายอนฮีของฝั่งผมคุม skill คืนไปแล้วฮะอย่างนี้หลับป่าตูไปเกือบหมด
時の砂に
วาสนาฝั่งเขาตื่นขึ้นมาอย่างนี้ใส่ skill สวนมากินไปได้แค่หนึ่งคนแล้วผมตีไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยพ่อของเขาตายตื่นขึ้นมาแล้วลินของฝั่งผมใส่
飲まれなさい。
skill ข้างบนไปทำให้ทุกคนสับสนอย่างนี้ใส่ skill มาไม่เกิดผลแน่นอนว่าลินฝั่งเขาที่มันตายเกิดมาใหม่นะลินฝั่งเขาออก skill ทันทีเลยเหมือนรู้งานแต่ไม่ค่อยติด cri เท่าไหร่ไม่ค่อยแรงนะอย่างนี้วาสนาฝั่งผมใส่ skill ข้างบนไปอีกแข่งวาสนาฝั่งเขาไปได้แล้วลินฝั่งเขาไม่มี skill จะออกแล้วพ่อติด skill นี่พอดีนะติดใบแต่ว่าตีอีกหนึ่งครั้งหลุดมาได้แล้วยังติดสับสนอยู่ทำให้ตีไม่แรงเท่าไหร่ แล้วตีกันไปอีกสองปอแปะแบบนี้ลินผมใส่ skill ข้างล่างก็ง่ำกระบาลพ่อเขาตายไปหรือเปล่าพ่อเขาไม่ยอมตายฮะโดนตีมาพ่อยังไม่ยอมตายอีก โอ้โห skill สวนมาลินฝั่งผมตายคืนชีพขึ้นมายังมีอมตะอยู่นะแต่ว่ายังโดนในโควิดอยู่สองดอกด้วยก็น่าจะเสียเปรียบฝั่งเขาอยู่แต่โควิดหมดไปแล้วแล้วฝั่งเขาตีติดสับสนฝั่งฝั่งผมรัวๆแล้วฝั่งผมตีไม่ติดสับสนฝั่งเขาเลยเอ้ยไม่ติดจริงแล้วไม่ฝั่งเขาตีสับสนได้รัวๆวะเดี๋ยว เขาดวงดีกว่าปะวะอันเนี้ย แพ้ไปไม่เป็นไรนะไปกันต่อ ในเกมผมสับสนในชีวิตจริงผมก็สับสนนะ โอเคแล้วเจอฝ่าตูเป็นทีมอื่นอีกแล้วแล้วโบกระโดดไปเหยียบเป้งเพิ่ม cooldown ฝั่งเขาไปได้สามคน อย่างนี้ตีไปเอ้ยแล้วเดี๋ยวนะผมโดนเขาโต้เดทมาสองคนเหรอเนี่ย จริงหรือเปล่าแล้วเขายกโล่ขึ้นมาในจังหวะแบบนี้ก็คือเลือดขึ้นมาเป็นล้านเลยแล้วยิงช็อตไปอีกเป้งเรียบร้อยติดช็อตไปอีกสองคน โอ้โหแล้วฝั่งเขาแทบไม่ติดอะไรเลยว่ะหมายถึงว่าติดแหละแต่ว่ามันไม่มากพอที่จะให้ผมชนะไงแล้วก็โดดมา stun สามคน แล้วใส่ skill ข้างบนไปทำให้ฝ่ายศัตรูมันติดสับสนหมดนะตอนนี้มีคนสับสนวุ่นวายแล้วเขาฮิวขึ้นไปเลือดเต็ม เอาตรงนะผมว่าผมแพ้แล้วเพราะว่าตายไปแล้วสองคนด้วย นะอันเนี้ยอาจจะไม่ต้องลุ้นละเพราะว่าไม่มีตัว damage พอจะฆ่าแล้วทุกคน ผมขออนุญาตออกเลยแล้วกันนะ ฝั่งเขาไปสองฮิวอ่ะไม่มันมี damage พออยู่แล้วไปเลย อย่าเสียเวลา ดูไปก็แพ้ตอนจบ แล้วเขาตีติดเดทเราสองตัวด้วยประเด็นโอเคมาเริ่มตาถัดไปอย่าไปยุ่งกับตาเก่าแล้วเนี่ยผมกระโดดไปกระทืบฝั่งเขาอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยเพิ่ม skill cooldown ในส่วนของพ่อเข้าไปได้แล้วตีหลับอย่างนี้ฝั่งป่าตูไม่ได้ออก skill ฮะแล้วเนียผมใส่ skill ข้างล่างช็อตป่าตูไปได้สี่ตัวตื่นมาแค่คนเดียวคือไพ่นะเพราะว่าไพ่ตัวนี้มันตายแล้วเกิดใหม่ โอ้โหแล้วปามาเจาะเกาะทำทุกอย่างใส่ฝั่งผมแบบนี้ทุ่มคืนไปมีคนตายหรือเปล่าแล้วตายไปสี่ตัวเลยฮะคืนชีพกันมาแบบลืมล่ำไพ่ฝั่งเขามีแหวนด้วยก็คือคืนชีพมามี skill ใช้แล้วตีไปอีกทีหนึ่งไอรีนฝั่งเขาตายแล้วไพ่จิ้มมาแบบนี้โดนโดนลินลินตายทันทีโอ้โหแล้วตีธรรมดาไปไม่เกิดอะไรขึ้นในจังหวะแบบนี้เพราะว่าตีไปใส่พวกตัวมาตาซะเยอะแล้วจิ้มไปอีกดอกหนึ่งไม่มีใครติด stun เลยฮะนอกจากไอรีนอย่างนี้แทโอฝั่งเขาได้ใส่ skill คุ้มค่าแน่นอนแล้วฆ่าฝั่งผมไม่ได้สามตัวเลยมันคุ้มเกินไปหรือเปล่าอย่างนั้นน่ะแล้วแน่นอนว่าลินฝั่งผมไม่ยอมให้เขาออก skill อีก skill แล้วฮะตีให้ฝั่งเขาตายไปเลย แล้วไอรีนฝั่งเขาตื่นขึ้นมาทันได้ใช้ skill พอดีอย่างนี้ก็ใช้ skill แล้วก็ทำได้แค่ตีสลับกันแล้วอย่างนี้ฝั่งผมได้ออก skill ก่อนนะออกไป skill ข้างบนแบบนี้ไอรีนฝั่งเขาก็คือไม่ได้ใช้ skill แล้วเพราะว่า skill ข้างบนของไอรีนน่าจะช็อตผมไม่ได้แล้วมีโอกาสโดนแค่ฮิตเดียวน้อยเกินไปแล้วตียังติดเอ๋ออยู่ไม่ใช่ติดเอ๋อติดติดสับสนชอบเรียกว่าติดเอ๋อนะ แล้วยังติดสับสนเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าฝั่งผมก็ขี้โกงเรื่องเหมือนเขาไว้ไอ้ที่มันติดสับสนได้รัวๆแล้วตีไปชนะโอ้โหลินน้องลิน strong จัด ไปเกมสุดท้ายของพวกเรา เฮ้ยฝั่งผมยังคงได้เริ่มก่อนอยู่แล้วเนียกระโดดไปแล้วกระทืบเข้าให้เพิ่ม cooldown ฝั่งเขาได้ ห้าตัว เช่นเคย แล้วแน่นอนว่าเนียผมยิง skill ข้างล่างลินฝั่งเขาตายเกิดมาแต่ตายเกิดมาก็เท่านั้นฮะเพราะยังไม่มี skill ด้วยเอาแล้วมี skill แล้วอย่างนี้ปล่อยมาเลยเราเร่งฝั่ง turn ฝั่งผมไปก่อนแต่ว่าเร่งไปแทบไม่ได้อะไรผมหลับซ้ำไปฆ่าป่าตูไปได้สี่คนแทโอตายมาเกิดใหม่โดนหลับไปจังหวะใส่ skill อีกไม่ได้ใส่อีก แล้วโดนยูชินของผมใส่ skill ข้างล่างไปอีกติดช็อตแบบ perfect ไม่เลื่อนไม่ลดเลยสักคนหนึ่งทุกคน นี่มัน meta ทีมซีซีมาถึงแล้วหรือเปล่าโอ้โหแล้วต่อยยังติดช็อตอีกแทโอฝั่งเขาติดสถานะจากฝั่งผมอะไรกันเยอะกันแยะน่ะ ดูดิ ตาย เฮ้ย
あなたたちの時は終わったわ。
เดี๋ยวนะ ไอตัวละคร เอ้ย แต้มห้าด้วย โคตรแจ่ม เอ้า เราแรงขึ้นเฉยเลย แล้วผมเล่นซิลเวสตาตั้งนานแรงไม่ขึ้นนะ ไม่อยากจะบอก เล่นทีมเนียนี่แรงขึ้นเลยวะ มันขนาดนั้นเลยใช่ไหม คือแล้วบอกแล้วแล้วใส่ของอย่างมั่วเลยนะทุกคน คือแบบไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง คือแล้วแค่ใส่แหวนใบด้วยต่อยก็ไม่ค่อยใบ แต่ว่ามันก็โอเคอะ skill นี้นี่น่าน่า up skill ให้มันเหมือนกันนะ หมายถึงตัวเนียเลยอะน่า up skill ให้มันเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ก็ต่อยเพิ่มช็อตใช่ป่ะ คือถ้าเกิดได้ skill เนี้ยคือโคตรสวยเลย อย่างเมื่อกี้จะเห็นว่ามีบางครั้งอะที่แบบเพิ่ม cooldown แล้วฝั่งฝ่าตูมันจะเข้า turn อะคือท่าของฝ่าตูมันยาวเกินนะ แบบกินจำนวนวีเยอะเกินอะมันก็ยังเข้า turn อยู่ใช่ไหมเออ ซึ่งก็ถ้าเกิด up ไปสิบเก้าเงี้ยคือไม่ได้เข้าแน่ คือได้ปล่อยในฟรีๆแน่ๆสาม skill เลย ซึ่งก็คือโหดมากนะ เดี๋ยวผมอาจจะเก็บเก็บหินมานั่ง up skill อ่ะหรือผมไป up ให้ดูเลยก็ได้ ผมติดใจแล้ว ถือว่าผม up ให้เลย อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าผมจะ up ให้ก็คือเมลคีนะ แต่ว่าไว้ก่อนเพื่อน
行きましょうか。
เมลคีตอนนี้นายคืออยาก up skill เนี้ยของเมลคี แล้วก็ไออันเนี้ย passive สอง skill เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่าเนียก่อนละกัน ตอนนี้ใช้ปุ๊บเห็นผลปั๊บ เก่งปุ๊บเลย ขอ skill นี้ หรือไม่ก็ passive ได้ไหม passive นี่จริงๆก็ไม่ค่อยได้นะ จริงๆคือเนียเนี่ยมันได้แค่สอง skill โอเค แต่ว่าขอให้ลง skill สองทันทีเลยแล้วกันนะ ถวายหินอัปเกรดให้ได้เลย โหดขนาดนี้ จะมีที่ไหนอีก ขอ skill นี้
ボルト、ダイナマイトパンチのアップグレードが完了したよ。
ได้ตีธรรมดาก็ยังดีก็ยังดี ตีติดช็อต ตีติดช็อตไปสามสิบห้าจากสามสิบขอ skill สองเพื่อน ขอแค่ skill สองเนี่ย นะ ลูกรัก
ボルトの下敷きになったら
อ่า ได้ passive
島が見えるだろうね。まるで時間が逆行したみたいに。
จบแล้ว เอ้ยเข้าเป้าสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกคนผมจะบอกว่าเข้าเป้า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นรู้ป่ะ เข้าเป้า สี่สิบเก้า ใช่ป่ะทุกคน ของผมอ่ะมันมีเข้าเป้าอยู่แล้ว สิบห้า เว้ย เอ้ย ห้าสิบ ก็คือตอนนี้เข้าเป้าเนียของผมอ่ะมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือไม่มีวันมีใครต้านทานผมได้แน่นอน พลังแห่งเนียว่ะ เดี๋ยวรอเลย up skill นี้อีกอันนึง บอกเลยว่าเนียโคตรโหด ถ้าเกิดได้ skill นี้ แล้วก็ที่เหลือผมก็อาจจะไปลงกับในส่วนของเมลคีนะ เพราะว่าเมลคีเนี่ย มันมันค่อนข้างดีหมดเลยอ่ะ จริงๆแล้ว อย่างอันนี้สี่สิบห้าใช่ป่ะกลายเป็นห้าสิบ อย่างอันนี้สี่สิบห้าเหมือนกัน พอ up ปุ๊บกลายเป็นห้าสิบห้าเลยนะ เออ แล้วอันนี้จากสี่สิบใช่ไหมกลายเป็นห้าสิบ อันนี้ก็เพิ่ม cap เลือด เอ้ย ลด cap เลือดจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างจะโหดทุก skill เลย แต่ว่าตอนนี้ขอเนียก่อนแล้วกันติดใจว่ะ
ナイスだったよ、ボルト。
โอเค ก็ไม่น่าแหละนะทำไมหลายๆคนหนึ่งชื่อว่าแบบเด็กเบรุตเนี่ย มันเพราะอย่างนี้นี่เอง ใช้แล้วก็สะใจอยู่เหมือนกันนะทุกคน โอเค แต่ว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ แล้วก็อย่าลืม ถ้าเกิดใครที่ชอบการพากย์อารีนามันๆแบบนี้ก็สามารถกดติดตามช่องผมเอาไว้ได้เลย นะ จะมีการพากย์แบบนี้อีกแน่นอน เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ